นะรัฐบาลต้องพูดความจริงบ้างรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยฟังอยู่เนี่ยแพทองธารเนี่ยทักษิณเนี่ย สองคนพ่อลูกเนี่ยออกมามีใครมาลงทุนไหมมีไหมมีใครมาเที่ยวไหม นะครับทุกวันลำบากโรงแรมโรงแรมรีสอร์ทแย่ เมื่อวานนี้เพื่อนผมอยู่ภูเก็ตเป็นเจ้าของร้านอาหารดัง บอกลำบากคนไม่ค่อยมี นะครับลำบากกันหมดอุ๊งอิ๊งน่ารักจะตายนะอาจารย์นะครับนี่ก็อ่านให้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูนะครับเราจัดรายการเนี่ยเราไม่ใช่มารับจ้างโฆษณารัฐบาล นะการวิพากษ์การทำงานรัฐบาลเป็นเรื่องที่ถูกต้องเข้ามาบอกอยู่ดีกินดี2 ปีแล้วลำบาก ข้าวของแพงเนี่ยแก้ให้ได้ก่อน นะครับนะชอบฟังอาจารย์ตลกดีอยากได้นายกใหม่นะครับทุกวันเนี่ย2 ปีเนี่ยข้าวของแพงแก้ให้ได้ก่อน ข้าวของแพงเนี่ยกระทบต้นทุนทุกอย่างลำบากอันนี้ข้อแรก ขายของไม่ได้เนี่ยพวก SME เนี่ยไอ้พวกเจ้าสัวไม่ต้องไปดูแลแล้วตลาดนัดไปดูมีคนซื้อที่ไหนเรามีแต่แม่ค้าช่วยแก้เขาหน่อยแล้วพวกนี้ก็เลือกเพื่อไทยมาอันที่3หนี้สินเยอะแยะไปหมด นะผ่อนรถผ่อนบ้านเนี่ยคืนอย่างเดียวอะไฟแนนซ์ไม่ปล่อยอะหนี้นอกระบบเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองฝากแก้ไขด้วย ไม่ใช่วันๆก็รอทำคอนเทนต์ถ่ายรูป นะครับพอมีข่าวดังทีก็ไปยืนถ่ายรูปวันนี้จับคนนั้นคนนี้มามันต้องไปเน้นเรื่องชุมชนปลอดภัยแบบที่ปปส.บอกแบบที่ตำรวจเขาบอก ต้องทำยังไงให้ชุมชนปลอดภัยนะครับ หน้าค่าน้ำค่าไฟเมื่อไหร่จะลดนี่เขาถามเนี่ยสุพัฒน์ ฝากรัฐบาลฝากอะไรเนี่ยไอ้พรรคอะไรเนี่ย รวมไทยสร้างชาติยังไงอ่ะพีรพันธ์ บอกจะลดค่าไฟค่าไฟจะไปลดได้ไงในเมื่อเจ้าของโรงไฟฟ้าแม่งยังยืนถ่ายรูปกับพวกรัฐมนตรีพวกทักษิณอยู่เลยเจ้าของโรงไฟฟ้าน่ะจะลดหรือไม่ลดมันอยู่ที่มันน่ะ นะครับไม่เอารัฐประหารนะครับนี่ฮะ นะครับทหารอยู่ละกับเพื่อไทยนะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับอะไรอ่ะขายไม่ดีก็ หาอย่างอื่นขายอ๋อครับนะครับนะ อาจารย์พูดจริง นะรักท่านทนายจุกรูนะครับเพราะฉะนั้นก็น้ำมันพืชก็แพงเนี่ยเขาพูดมาเนี่ยน้ำมันพืชของใครก็ของเจ้าสัว แล้วรัฐบาลเนี่ย นะไปรับเงินรับทองสนับสนุนจากเจ้าสัวไหมล่ะกล้าไหมล่ะสั่งให้เขาลดราคาอาจารย์ครับเปิดโทรศัพท์ขึ้นมามีแต่เว็บพนันออนไลน์นี่ไงนี่ชาวบ้านเขาบอกอ่ะคุณกล้าไปปราบไหมนะทุกคนเขาก็บอกว่าจ่ายแล้วจ่ายเป็นรายเดือนแล้ว นะครับนะเว็บต่างๆที่มันปราบไม่ได้เพราะเขาจ่ายแล้ว เขาจ่ายตรงเหมือนผ่อนมอเตอร์ไซค์อ่ะ ถ้าเขาจ่ายทุกงวดคุณจะไปจับว่าไงในเมื่อเขายังไม่ผิดสัญญาเลย นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เว็บพนันออนไลน์เนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยดีก็รู้ตำรวจก็รู้นะมีเป็นหมื่นเป็นแสน แล้วมันไม่ได้ทำอะไรปกปิดนะ มันเต็มไปหมดเปิดเผยหมดถามว่ากล้าไปจับมั้ยเลยในเมื่อเขาจ่ายทุกเดือนแต่จ่ายใครไม่รู้อะ มันไม่มีอย่างมากก็จับซะหน่อยเอานะเอาขอยอดหน่อยภาษาตำรวจเขาบอกเอ้า เฮ้ยท้องที่มึงมียาเสพติดมีเว็บพนันมีบ่อนไหมเดือนนี้ขอยอดหน่อยส่งรายชื่อมา3 คนจับเสร็จแล้วก็เรียกนักข่าวเฮ้ยช่องนั้นช่องนี้มึงมาทำข่าวหน่อยแถลงข่าววันนี้จับเว็บพนัน ส่งรายชื่อมาขอยอด นะครับแค่นั้นเอง นะครับมันมีเยอะแยะแต่มันไม่จับไงนะก็ขอยอดเอามึงส่งเอานอมินีมาโดนจับหน่อยนะครับ นะครับนี่คือความจริงที่ผมพูดอะไรไม่จริงช่วยตอบด้วยนะ ค่าน้ำค่าไฟประเทศเพื่อนบ้าน อะไร2 บาทกว่าบ้านเรา4 บาทกว่าเนี่ยเขาบอกเนี่ยนะ พูดดีครับอาจารย์แต่ก่อนตลาดรถไฟคนต่างชาติเต็มตอนนี้เงียบตลาดปิดไปแล้วเนี่ยเขาพูดมาเนี่ยชาวบ้านเขาพูดมาเนี่ย นะผมไม่ได้พูดเองนะผมอยากให้เขาแสดงความคิดเห็นนะรัฐบาลคุณไปดูไหมทักษิณคุณไปดูไหมอุ๊งอิ๊งคุณไปดูไหม นะครับเนี่ยกระทรวงพาณิชย์อะไรต่างๆเนี่ยนะไปดูเนี่ยเขาบอกเนี่ย นะบิ๊กเต่าเจอตอไหมอันนี้ผมไม่ทราบ ตอแปลว่าอะไร นะครับแต่ผมอยากจะบอกนะวงการพระวงการตำรวจข้าราชการนักการเมืองในประเทศไทยแม่งมีเส้นอย่างนั้นนะ คนบางคนไม่ต้องเลยดูนายใหญ่ดิ โดนจำคุก 3-4 คดีหนีไปอยู่ต่างประเทศ17 ปีกลับมาไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวอ้างว่าเจ็บป่วยร้ายแรงไปนอนโรงพยาบาลแบบนี้เรียกว่ามีเส้นหรือเปล่าผมไม่รู้ นะครับทุกอย่างมันมีเส้น เนี่ยทางใต้เนี่ยมีสสประชาธิปัตย์เป็นรัฐมนตรีกล่าวหาสสคนอื่นนะมีเป็นเจ้าของเว็บพนันอะไรดูข่าวนะเขาบอกจะจับยังไงก็ดำเนินคดีก็ได้ตำรวจก็ไม่ฟ้องอัยการก็ไม่ฟ้องนะ มีการวิ่งเต้นคดีอะไรหรือเปล่าดูข่าว นะไอคนที่ถูกกล่าวหาเขาบอกว่าผมไม่ได้วิ่งเต้นเดี๋ยวผมจะฟ้องให้หลุดเลยอะไรว่าไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ไออย่างคดีเว็บพนันออนไลน์ เนี่ยฟอกเงินมันเยอะเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน นะผมถามว่าตำรวจกล้าสั่งฟ้องไหมอัยการกล้าสั่งฟ้องไหมล่ะ นะครับนะถ้ากล้าสั่งฟ้องเอาจริงเอาจังมันก็เหมือนเสียโป้ก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำแต่ทุกวันเนี่ยเว็บพนันนะเงินมันเยอะ ร้อยล้านพันล้านสมมติเราเป็นตำรวจสมมติมีใครก็บอกว่า ท่านครับท่านผู้การ ท่านผู้บัญชาการเราให้ท่าน100 ล้าน นะครับท่านสั่งไม่ฟ้องเป็นไง นะตำรวจเป็นไง จะไม่รับเงินไหมหรือรับไม่รู้คิดเองไปถึงอัยการ ผมให้ท่านอีก100 ล้านนะ ท่านช่วยหาทางออกแล้วก็สั่งไม่ฟ้องให้ผมหน่อยผมให้ท่าน100 ล้าน อัยการจะบอกว่าผมไม่เอาแล้วครับ ผมเป็นรับใช้ชาติศาสนามหากษัตริย์ผมได้ปฏิญาณตนแล้วว่าผมจะทำเพื่อ ความเป็นธรรมท่านคิดว่าอัยการในประเทศไทย จะรับเงินไหมล่ะ หรือไม่รับ ไม่รู้นะครับนะแต่ถ้าเราโชคดีได้ตำรวจได้อัยการที่เป็นคนดีเขาก็ไม่เอาละ100 ล้าน นะท่านแค่เซ็นแก๊กสั่งไม่ฟ้องท่านรับไปเลย100 ล้านเดี๋ยวท่านเอาบัญชีบิตคอยมาเลยโอนเข้าบิตคอยนะครับหรือบัญชีม้าของท่าน ท่านคิดว่ามันจะมีการวิ่งเต้นล้มคดีมาตามข่าว เนี่ยเขาอ้างว่าเป็นสสคนนั้นคนนี้อะไรต่างเอาละครับผมให้ท่าน10 ล้านครับท่านแค่เซ็นว่าสั่งไม่ฟ้องรับไป10 ล้าน นะอัยการผมให้ท่าน100 ล้านเลยเป็นไง นะเงิน100 ล้าน นะครับ ท่านคิดว่าอัยการเนี่ย จะทนไหวไหมล่ะ ใจสลายไหมกระทบกระเทือนจิตใจไหม ไม่รู้นะอันนี้ผมว่านะพวกเนี้ยถามว่ามีเรื่องวิ่งมีเรื่องเต้นไหมผมว่ามันน่าจะมีนะเพราะว่าข่าวลือพวกเนี้ย และคดีเดี๋ยวนี้เวลาฟ้องไป อย่างคดีตู้ห่าวหลักฐานอ่อน เวลาแถลงข่าวอู้หลักฐานมัดแน่นตู้ห่าวไม่รอด เป็นพวกจีนเทามาถึงศาล จากการสืบพยานของโจทก์และจำเลยปรากฏว่า ไม่มีพยานหลักฐานหนักแน่นเพียงพอที่จะรับฟังว่า คุณตู้ห่าว ได้กระทำความผิดฐานฟอกเงินตามที่โจทก์ฟ้อง นะครับจึงพิพากษายกฟ้องโจทก์เป็นไงโอ้โหเราดูข่าวจับใหญ่โตออกข่าวทุกช่องโอ้โหสุดท้ายเป็นไงยกฟ้อง นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกฎหมายวิอาญาที่เขากำลังจะแก้ใหม่เขาบอกว่าอะไรตำรวจจะออกหมายเรียกต้องมีหลักฐาน ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปออกหมายเรียกคนนั้นคนนี้ไม่ได้ นะจะออกหมายเรียกต้องปรึกษาอัยการ จะสั่งฟ้องก็ต้องปรึกษาอัยการ นะเวลาจะเรียกผู้ต้องหามาก็ต้องเอาหลักฐานให้ผู้ต้องหาดูเพื่อความโปร่งใสว่าคุณมีหลักฐานหรือเปล่าถ้าไม่มีหลักฐานก็ต้องสั่งไม่ฟ้องไป นะต้องเปิดหลักฐานกันแบบระบบไต่สวนเลยอะนะต้องแฟร์กับผู้ต้องหาและหลังจากนั้นประส่งไปอัยการอัยการก็คุณต้องมีหลักฐานจนถึงขนาด 8-90% ว่าฟ้องไปแล้วชนะแน่ลงโทษจำเลยได้ ต้องถึงขนาดนั้น นะครับถึงจะฟ้องได้เพราะทุกวันนี้อัยการฟ้องไป 30% 40% ยกฟ้อง นะ ผู้ต้องหาก็บอกว่าท่านอัยการครับอย่าฟ้องผมเลย อัยการก็บอกว่าอัยการไม่ใช่ศาล ผิดถูกแล้วไปสู้เอาแล้วกันพยานหลักฐานมันพอ มีมูลพอฟ้องก็ต้องฟ้องไปคุณไปสู้ในศาลกันคำพูดแบบนี้แหละครับผู้ต้องหา นะครับเขาก็โอดควรแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ผมไม่ได้ทำผิดนะครับท่านอัยการอัยการก็บอกว่าอัยการไม่ใช่ศาล จะไปตัดสินว่าคุณผิดหรือถูกไม่ได้ เพราะกฎหมายก็บอกว่าถ้ามีหลักฐานพอฟ้องก็ฟ้องไป พอฟ้องไปเสร็จปุ๊บไปถึงศาล อัยการก็ค้านประกันตัวตำรวจก็ค้านผู้เสียหายก็ค้าน นะครับแล้วจำเลยทำไงครับก็ติดคุกฟรีไประหว่างพิจารณาคดี ก็ติดคุกฟรีไปก็ไปไงไปสู้เอาในศาล แต่กฎหมายใหม่ที่กำลังจะออกมาเขากำลังจะแก้บอกว่าถ้าอัยการจะฟ้องต้องพยานหลักฐานมันต้องอะไรมั่นคง 8-90% ว่าเขาทำผิดแน่ถึงฟ้องเพราะฟ้องไปแล้วเนี่ย ผู้ต้องหาเขาเดือดร้อนประกันตัวก็ไม่ได้ไปเสียค่าทนายค่าทนายก็แพง นะครับนะเอาทนายที่ไม่มีประสบการณ์ก็ติดคุก สู้ติดแน่แพ้ติดนานเพราะฉะนั้นก็ทำให้บางคนไปแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์พอโดนฟ้องไม่มีเงินจ่ายค่าทนายเป็นจำเลยก็เลยต้องยอมจำใจรับสารภาพ ติดคุกไปทั้งที่ไม่ได้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยเขาจะแก้ ว่าหลักฐานต้องแน่นหนาไม่ใช่แบบพอฟ้องก็ฟ้องไปอย่างที่ผมเล่า ผมไปเจอมาแล้วกับศาลเนี่ยศาลถามเนี่ยคดีทุจริตคอร์รัปชัน ผัวไปรับเงินใต้โต๊ะ นะครับก็ฟ้องเมียไปด้วย นะครับเนื่องจากเป็นผัวเมียกันเพราะอะไรเพราะได้เงินจากการทุจริตมาก็โอนเงินเข้าบัญชีเมียเมียเอาไปทำอะไรครับเลี้ยงลูกจ่ายค่าเทอมซื้อกับข้าวในบ้านเมียโดนฟ้องไปจำเลยด้วยทั้งตำรวจและอัยการก็ร่วมกันสั่งฟ้องเพราะว่าเขาได้เงินมาแล้วเมียก็เอาไปด้วยก็ฟ้องเมียไปด้วย